สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านมาเที่ยวตลาดกลางสินค้าการเกษตรของดีเมืองสุรินทร์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในตลาดกันเลยนะคะว่าวันนี้มีสินค้าการเกษตร อะไรมาบ้างนะคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนเราก็เข้ามาในร้านแรกเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะมีขนมตาลพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ มีขนมตาลขนมดังด้วยบอกพ่อ
ครับ
อันนี้อันเท่าไหร่คะ
สิบบาท
อันนี้สิบบาทนะคะขนมตาลนะคะ
ยี่สิบบาท
ขนมตาลยี่สิบบาทนะคะ โอเคนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราเดินก่อนนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวช้าเดี๋ยวตลาดของหมดนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยมาซื้อนะคะ อันนี้ก็ยังมีมีจิ้งหรีดมาด้วยนะคะวันนี้ไข่ อัญชัน
ใบฝรั่งนะคะนี่
อ๋อ
มันเอาใบฝรั่งมาปลูก จะได้ทำ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะผักพื้นบ้านนะคะ เอฟ ซี กำละสิบบาทนะคะแม่
ค่ะทำ
นี่นะ เสียงว่าก็สิบปลอดสาร
ใบฝรั่ง
อ๋อ
ใบฝรั่ง
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะทุกคน โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะมี ของผักพื้นบ้านมานะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ มี ผักตู สะเดา อันนี้ทันตะวันเหรอ
จ้าตะวัน
ถุงเท่าไหร่คะ
ละยี่สิบจ้ะ
ถุงละยี่สิบนะคะ มียอดบวบด้วยนะ เอฟ ซี โอ้เนี่ยผักนะคะ มีไก่พื้นบ้านด้วยนะคะ ปลา ไก่พื้นบ้าน โทษนะคะ ขนมพื้นบ้านด้วยโอ้ค่ะ ถั่ว ถั่วกำเท่าไหร่คะเนี่ย สิบบาท ถั่วกำสิบบาทนะคะ แล้วก็ ไก่นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เรามาถึงร้านตากับยายแล้วหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ มาอีกค่ะวันนี้มีผักอะไรมาบ้างคะตา
มี อ้าวมีผักติ้วบ้านผักติ้ว
ผักพื้นบ้านเนาะ อ่ะเดี๋ยวหนูดูหน่อยนะดูดูหน่อยนะ
บักทอน
อ่าผักตบหมู
นี่อีตูบหมูอันนี้ผักติ้ว
ผักติ้วอันนี้ผักทอน
ยา อันนี้ทิ้งทอนครับบักอีทอน
อันนี้ทอน
ครับ
ผักคุณทอน กำละห้าเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับนี่ราคาเหมือนเดิมอันนี้ก็กระทกลกผักกีทก อย่างสี่เนาะ
แม่
หน่อไม้ต้ม
เก้าละห้าบาทนะพ่อเนาะ
ครับก็นะ
พื้นบ้านนะฮะครับ
อันนี้ก็ผักทิศหน้าครับนี่กระโดนน้ำภาษาอีสานเฮานี่ครับ
ผักกระโดดน้ำใช่ไหมเออ
ครับ ภาษาเขมรเขากันลวเรียง
ตุอะไรนะ
มันลวเรียง
มะโละเรียงนะคะ
ครับ อันนี้ก็เชพลูนะครับก็รู้จักกันอยู่
ใบชะพลู
ส่วนส่วนมากจะเป็นผักบ้านบ้านนะครับ
อ๋อ
บ้านผัก
อ๋อมีหน่อไม้มาด้วย
เมื่อ
ธรรมชาติ
หน่อไม้ขายยังไงคะวันนี้
น้องใหม่ น้องใหม่ก็มี
มีสิบบาท
มีสามราคาครับมีสิบยี่สิบสามสิบครับ
ยี่สิบสิบบาทอันนี้สามสิบ
สิบยี่สิบสามสิบ
อ๋อ อ๋อ
ตามถุงเล็กถุงใหญ่
อ๋ออ๋อโอเควันนี้มา
เนี่ยสิบบาท
มาหลายอย่างเลยแล้วก็คุณแม่ก็มีหอยมาด้วย
มีตั้งหอยหอย
หอยผู้ชายขาย
หอยแกะ
ถุงเท่าไหร่คะนี่
หอย ผู้ชายขายหอยครับ
ถุงเท่าไหร่คะตา
ยี่สิบบาท
อ๋อมีหอยมีขี้เหล็กนะคะไปแกงเป็นชุดมาเลย
ขี้เหล็กแกงคู่กันนี่ข้าว
แกงคู่กันมาเลยนะคะ
ขี้เหล็กกับหอย
นี่คือผักพื้นบ้านนะคะของ ก็ ผักปลอดสารผักธรรมชาติผักพื้นบ้านตามฤดูกาลมัดละห้าบาท
สาร ชาติ มาจากป่าดงดิบแคลิฟอร์เนียรัฐเท็กซัส
<laughs> เท็กซัสหน้าสุรินทร์เลยลุง
ลุ่มน้ำอเมซอน <laughs> ข้ามเขา
โอเคนะคะ
ผ่านเขา
เอาค่ะทุกคน
กินคนไปเก็บอ่าผักธรรมชาติ
สวยนะคะวันนี้ค่ะนะคะ ค่ะ พื้นบ้านจริงๆนะคะซี
บ้านธรรมชาติเน้นความเป็นธรรมชาติ
โอเค
ยังเป็นนะมัน
ผักมามาจากป่า
อันนี้ลูกอะไรไหม ของ มีลูกท้อมาด้วยสิวันนี้ ส่วนใหญ่ผักจะพื้นบ้านวันนี้แอดมินมาสายนะทุกคน เกือบจะไม่มีของแล้วนะคะ ที่ดูงานข้างหน้าก่อนแล้วกันนะคะแม่สวัสดีค่ะหนูขอดูงานหน่อยนะคะแม่ อันนี้มีไข่บ้านมีไข่เนาะไข่แพ็คเท่าไหร่เอ่ยไข่ อ๋อสิบฟองห้าสิบบาท อ๋อปลูกเองหมดเลยแล้วแม่นะ โอเคนะเพื่อนส่วนมากจะเป็นของพื้นบ้านนะคะ มันจะเป็นของพื้นบ้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กำเท่าไหร่คะเนี่ย
กำละสิบบาทจ้า จ้า นี่
เข้ามาก็จะมีเห็ดมีมุมสวยงามสวยๆด้วยนะคะ จัดได้สวยงามมากเลย จำปีอันนี้เป็นช่อหรือเปล่านะ นี่ ดอกไม้พวงละยี่สิบบาทนะคะ ที่แกร้อยมาลัยได้สวยมากเลยค่ะจี สวยจริงๆแพงนะคะทุกคน มุมนี้จะเป็นขนมนะ มีขนมไทยวันนี้มีตับควายก็มีนะคะ นี่ขนมพื้นบ้านนะที ถุงละยี่สิบเหรอคะ ค่ะ เดี๋ยวเจาะอาหารฝั่งนอกก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยเข้าข้างในนะคะ เขามีข้าวกล้องด้วยนะจีนะคะมีข้าวกล้องด้วย เนี่ยข้าวกล้องมะลิ น้ำอะไรเอ่ย
เลี้ยงครับ
โอเลี้ยง ขวดเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทครับสามขวดห้าสิบ
สามขวดห้าสิบบาทนะคะ กับข้าวพื้นบ้านนะคะอีกที
เก้าสิบบาท
ม่วงหาวจ้าสวยๆเลยจ้า
ขาวมะนาวพันเขียวเหรอคะ
ครับมันออกเขียวๆอ่ะมันมันมันไม่แดงเหมือนเขาในเขียว
เนาะ บอ
เขียวแล้วม่วงอ่ะ
มัน ก็เปรี้ยวเหมือนกันใช่ไหมชิมลูกหนึ่งได้ไหมคะ ไม่เคยเห็นน่ะ อ๋อพันเขียวนะคะ สุดยอด ไป วิตามินซีสูงมากเปรี้ยวนะทุกคน มันก็เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ
หมูไหมคะหมูสวยๆค่ะ
ยายผักกำเท่าไหร่คะ
กำละสิบบาทจ้า
กำละสิบบาทนะคะโอ้โห ผักพื้นบ้านมาเพียบเลยนะทุกคนเนาะ ไล่ไม่ถูกเลย ฟักทอง ชะอมอ่ะ หมูเหรอคะ หมูนะคะ นี่ นี่นะคะไป เดี๋ยวเราเข้าข้างในกัน ส่วนมากตลาด สวนใหม่ก็จะมีแต่อาหารผักพื้นบ้านนะคะทุกคนก็จะมาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเราอยากได้ผักพื้นบ้าน อาหารสุขภาพก็มาตลาดสวนใหม่นะคะทุกวันพุธวันเสาร์นะเช้าวันพุธกับวันเสาร์นะคะ เอฟ ซี อันนี้มีกล้วยปิ้งมี ข้าวต้มปิ้งด้วยนะคะย่างนะคะ โอเค ข้าวหมากนะคะ ไก่ย่าง ปลานิลทอดหมูหมู
ครับผมช่องไหนครับผมช่องไหน
ช่องตะวันรัศมีค่ะ ตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะขออนุญาตนะคะ
ผมอะไรครับผมตามสบาย
โอเคนะคะ
มีไก่ย่างมีปลาย่างมีต้มย่างมีเยี่ยงครับผมมีทุกอย่าง
ค่ะโอเค เนาะมีทุกอย่างนะคะ
มีไก่ย่าง
มาขายทุกพุธเสาร์ไหมคะ
ครับผมมาทุกเสาร์พุธครับผม
โอเคนะคะไป เราเดินข้างหน้าแล้วเดี๋ยวเราเข้าข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นอาหารหลากหลายน้ำพริก เข้าไปเริ่มแรกนะคะก็ขนมทอด
โงกขาวละโงก
เออมีเหลืองเหลืองกับขาว
นี่ ขนมจีนนะคะ น้ำพริกเจ้าเก่าสวัสดีค่ะ วันนี้มาเสริมด้วยแกงเหรอคะ แล้วก็เห็ดเอ้ยไก่บ้าน
ไก่บ้าน
<laughs> อ่าโอเค นะคะแกงเท่าไหร่คะ
ถุงละสี่สิบบาท
ถุงละสี่สิบบาทนะคะสี่เนาะ ไปละค่ะ มาผักพื้นบ้านต่อเลยนะคะทุกคน วันนี้อินทผลัมมาสองร้อยห้าสิบเหรอ นะคะสองร้อยสิบมีไข่เบอร์สอง ลูกโตๆนะคะ
ร้อยยี่ สามสิบร้อย
อะโวคาโดนะคะ
เชิญครับ เชิญครับ
โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาด้วยเหรอคะ
มาค่ะ แต่ว่ามีน้อยวันนี้
วันนี้มีน้อยนะคะ
เอา หักท่อนให้ ยาวเกิน
<laughs> ผักสุขภาพปลอดสารนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ไปเลยนะเจอกันวันอาทิตย์
จ้า
โอเค น้ำนะคะ น้ำส้มนะคะทุกคน ผักนะคะ <laughs> วันนี้สายค่ะ ปกติขายจบไปแล้วนะงานที่เนี่ยสวัสดีครับวันนี้มามาครับพวก แชร์ทิตยามีน้ำอะไรวันนี้
เอ่อ น้ำส้ม
น้ำส้ม
น้ำยานางครับ
น้ำยะนางเหรอคะอ๋อไหนบอกทำน้ำข้าวโพดไม่ได้ทำอ่ะ
น้ำข้าวโพดทำไม่ทันเขาแม่บ้านเขาลงเอ่อ
ทำไม่ทัน
วันนี้เขาเขาจับปลา
เหรอคะอ๋อ
เขาเลยให้ผมมาคนเดียวครับวันนี้
อ๋อวันนี้มาคนเดียวเหรอคะอ๋อพ่อบ้านลุยคนเดียวเลยวันนี้นะคะมีอะไรมาบ้างวันนี้มีเห็ด
ครับ เอ่อวันนี้มีเห็ดเผาะนะครับครับผม
เห็ดเผาะอ๋อแล้วก็บัว
เห็ดเผาะล้างแล้วครับกิโลหนึ่งร้อยบาทยังไม่ล้างแปดสิบบาทครับผมอยู่ตรงนี้ครับ
อืม อืม
มาทั้งดินนะครับ
อันนี้มาจากไหนเห็ด
เอ่อมาจาก ด่านกับเธอนะครับผม
อ๋อดัด
อ่อนนะครับผม
นะคะ
กิโลเท่าไหร่นะ
อันนี้
เอ่อโลแปดสิบบาทครับผม ถ้าล้างแล้วโลละหนึ่งร้อยบาทครับ
เอาด้วยโลหนึ่ง
เอาอันไหนครับ เอาแบบเอาแบบยังไม่ล้างนะครับผม
น้ำส้มสามขวดยี่สิบ
ครับผมสามส่วนยี่สิบครับ ไม่ใช่ทรายครับผมรู้ว่ามันไม่ใช่ทราย นี่ครับ
ลูกละสิบเหรอคะนาย
โลละสิบบาทครับผม
แล้วข้าวโพดแชร์ทิตยานี่ข้าวโพดอะไร
อันนี้ถุงสิบบาทครับผม
พนมข้าวโพดหวานบ่
ครับ เอ่อข้าวโพดข้าวโพดหวานครับเอ่อสีเหลืองนะครับ
อ๋อ
สามฝักยี่สิบบาทครับ
สามผักยี่สิบบาท
จับ ไปมาอีกร้อยสิบบาทครับผม
หอมหอมเห็ดเลยนะทุกคนจุดนี้นะ
สิบบาทครับผมฝักบัวครับ ขอบคุณครับผม
ถูกๆนะคะทุกคน
เกม หนึ่งสามศูนย์
มีมาทุกอย่างเลยวันเนี้ย
มีทุกสิ่งให้เลือกสรรครับคุณแม่
<laughs> โอเคนะ สวัสดีค่ะ จีบเรา ไม้อร่อยนะอุ้ยน่ารักอ่ะ
บาท
น่ารักมากเลย ตัวละสามสิบบาท ดอกไม้ให้ชมด้วยนะคะ อาหารฝั่งนี้นะคะทุกคนทอด ปิ้งย่างมีหมดนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ทักทายนะคะ เนี่ย สี่กิโลหนึ่งร้อยแก้วมังกร อ๋อลูกใหญ่ๆเลยนะเนี่ย หนักเนาะเนี่ยเดี๋ยวก็ตลาดสดด้วย ไก่ต้มสมุนไพรมาอีกแล้วอันนี้ค่ะทำได้ทุกวันเลยนะ
เหมือนกันค่ะ ได้ทุกนัดเลยค่ะ พอดีตอบรับดีก็เลยมาเรื่อยๆ
ใช่อันนี้เป็น ได้ไอเดียยังไงมาทำอ่ะ <laughs> หรือว่า
เราเราเลี้ยงไก่เองค่ะ
อ๋อเลี้ยงไก่เองใช่ไหมคะ
เลี้ยงไก่เองเราก็
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
คนบ้านตะเตียวนี่แหละค่ะ
อยู่คนตาเทียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นฟาร์มไก่เลยไหม
ไม่ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะเลี้ยงสมัครเล่นร้อยสองร้อย
ร้อยสองร้อยไปดูได้ไหมไปดูที่บ้านได้ไหม
ค่ะ ได้ ได้
อยากเข้าไปดูไก่บ้าน
จ้ะ
อ๋อ ได้ได้รับรองเกษตรกับเขาไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
แค่ประชุมเอ่ออะไรผู้ใหญ่เรียกประชุมแต่ละครั้งค่ะ
อ๋อ อ๋อก็ไปร่วมใช่ไหม
ได้ค่ะ
แต่ว่าไก่นี้ไก่เลี้ยงแบบ
เลี้ยง
พื้นบ้านเรา
พื้นบ้านเรา
อ๋อ อ๋อ ตัวก็ไม่ราคาไม่ราคาสูงเท่าไหร่เนาะ
สูงค่ะ
อยู่ในขั้นร้อยห้าสิบบาท
เพราะว่าเราไปชั่งกิโลมันก็ไม่เหมือนเราทำเอง
ค่ะใช่ใช่อันนี้เป็นในอะไรน้ำมัน
เป็นน้ำยะนางแกงป่า
แกงอะไรคะ
สมุนไพรทุกอย่าง
แกงป่าสมุนไพรอ่าแล้วก็มีหมูด้วย
มีหมูแดดเดียวค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค ก็ถ้ากระแสตอบรับดีเราก็ทำต่อไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกัน
ใช่
นะคะ เจอกันตลาดนัด ต่อไปเนาะ
ค่ะ
โอเคมีผักนะแตงกวามีหลายอย่างอาหารพื้นบ้านแล้วก็ก็ยังมีปลาทูมาเป็นเข่งเลยตัวโตๆนะ นะ เรามาสุรินทร์เราจะเห็นปลาทูตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะซีนะใหม่ๆเลยนะอันนี้ก็จะมาเป็นตัวแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบนะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะ ก็มีอาหารมากมายนะคะในตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะทุกคนก็มาแวะซื้อแวะ เลือกซื้อกันได้เลยทุกวันพุธ วันเสาร์ นะคะ ที่ตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรติตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เราพาทุกคนทุกท่านเดินเที่ยวตลาดสวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะผักปลอดสารอาหารคุณภาพนะคะผักราคาถูกนะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง ให้กับ ช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ